สวัสดีครับทุกท่านครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูมาเรียนรู้วิธีการเอาไฟล์วิดีโอแบบนี้ ออกมาเป็นไฟล์ดิจิตอลนะครับ โดยเจ้าเครื่อง อ่า record ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับจากสายด้านหลังนะครับต่อ เอ วี มานะครับ เอ วี out แล้วมาเข้าเป็น เอ วี in ตรงมอนิเตอร์ตรงตรงเครื่อง record ตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเซตมาให้มันมาตรงคำว่า เอ วี in นะครับคุณผู้ชมนี่ครับ A เอ่อ ที วี in นะครับ หมายความว่า เอ วี นำสัญญาณเข้ามา ที วี in ตรงนี้นะครับ เราจะต้องเลื่อนลูกศรมานี่ครับ ลูกศรจะมาอยู่ตรง ที วี in แล้วเราก็กด enter ลงไปเลยนะครับนี่ครับ อ่ะกด enter ลงไปนะครับ แล้วก็ ใส่ม้วนลงไปเลยนะครับ ที่เราจะบันทึกนะครับ ใส่ม้วนลงไปในเครื่องวิดีโอเทป วี เอช เอส นะครับ แล้วก็กด play ให้มันเล่นนะครับ อ่ะแล้วก็กด play ตรงนี้นะครับ ปึ๊บนี่ครับมันเล่นตรงนี้แล้วสัญญาณก็จะมาตรงนี้แล้วนะครับ นี่ครับสัญญาณมาตรงนี้แล้วตอนนี้ วิดีโอก็เล่นไปก็กด record ได้เลยนะครับ ปุ่มสีแดงๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกด record นะครับ ปึ๊บนี่ครับ กด record ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ นี่นะครับ ปุ่มแดงๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวกดลงไป ปึ๊บนี่ครับ พอเรากดลงไปเพื่อ record มันจะมีตัวเลขนับตรงนี้นะครับ นี่สี่วิแล้วนะครับ นี่ได้สี่วิได้เจ็ดวิมันจะนับไปเรื่อยๆนะครับ วิดีโอก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ในกรณีที่ท่านใดมีม้วนวิดีโอเทปเก่าๆที่เป็นงานบวชงานแต่งงานงานขึ้นบ้านใหม่หรืองานสำคัญอะไรต่างๆ อยู่ในม้วน อ่า วี เอช เอส แบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเอามาลงได้เลยนะครับ เอามาลงเป็นไฟล์ดิจิตอลนะครับ แล้วเราก็เอาไปเสียบ คอมพิวเตอร์เราหรืออัปโหลดขึ้น YouTube ได้เลยนะครับ ก็เป็นไฟล์แบบนี้นะครับ อันนี้ผมแนะนำว่าผมไม่ได้แนะนำว่าให้ Copy หรืออะไรใครของใครนะครับ ผมแนะนำอย่างเช่นบางท่านอาจจะมีม้วนวิดีโอที่ถ่ายเองไว้สมัยเป็นหนุ่มๆนะครับ ตอนนี้ก็ อายุ ห้าสิบหกสิบ นะครับ ตอน ยี่สิบสามสิบ อาจจะถ่ายไว้อย่างเช่น งานแต่งงานของเราเองหรือว่างานบวชของเราหรืองานขึ้นบ้านใหม่ที่อยู่ในม้วนวิดีโอนะครับ อย่างเช่น ม้วนวิดีโอม้วนนี้นะครับ ผมได้มาจากร้านของเก่านี่ครับ งานแสดงประจำปีของนักเรียนโรงเรียนสาธิตมสวประสานมิตร สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ คุณผู้ชมตอนนี้ หกสิบเจ็ด แล้วนะครับ สามสิบเอ็ด หกสิบเจ็ด ก็เป็นเท่าไหร่ครับก็เป็น ก็สามสิบหกปีแล้วนะครับ สามสิบหก ปีมาแล้วม้วนเทปม้วนนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าในกรณีที่เราเอามา อ่าเขาเรียกว่ามา record นะครับ ลงเก็บไว้ใน memory card เราแบบนี้เพื่อที่จะเอาไป ลงคอมพิวเตอร์เก็บไว้ดูหรือลงแผ่น ดี วี ดี เก็บไว้ดูก็ได้เลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะทำการหยุดการ record นะครับก็กดปุ่มสีแดงๆปุ่มนี้นะครับนี่ครับมันก็จะมีการบอกว่า save ไฟล์นะครับตอนนี้ อ่าแล้วก็ stop ได้เลยนะครับ อ่าผม stop วิดีโอแล้วนะครับตอนนี้ เมื่อเราทำการ stop วิดีโอไว้ถ้าเราอยากจะมาดู ที่เรา record อันนี้ผมไม่ได้เปิดแล้วนะครับไม่ได้ record แล้วนะครับ อ่าไม่ได้ record แล้วอ่าถอดสายออกยังได้เลยนะครับถอดสายเก็บไว้นี่ครับ ถอดสายเก็บไว้เดี๋ยวเราจะมาดูวิดีโอที่เรา record เมื่อสักครู่นี้นะครับก็เลื่อนขึ้นมาที่คำว่าวิดีโอแล้วก็กดปุ่มโอเคลงไปนะครับ นี่ครับมันจะมีขึ้นมาว่า ที วี in นะครับ นี่ครับที่เรา record เมื่อสักครู่นี้จะเห็นอยู่สองไฟล์นะครับ อ่าเดี๋ยวเราเลื่อนลงมาดูมาเล่นนะครับ นี่ครับ ไอ้ที่เรา record ไว้เมื่อสักครู่นะครับมันก็จะเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับก็อยู่ในนี้แหละครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับ นี่คือความ ยอดเยี่ยมของเจ้าเครื่อง record ตัวนี้นะครับเราเอามาจากม้วนวิดีโอเทปตรงนี้มานะครับคุณผู้ชมนี่ครับเอาออกมานี่ม้วนนี่แหละครับ ม้วนภาพยนตร์ที่เฉินหลงแสดงนะครับวิ่งสู้ฟัดสามนะครับผมเอามาไว้ในนี้แล้วนะครับ นั่นแหละครับก็คือความสะดวกสบายในปัจจุบันนี้เราสามารถนำไฟล์ไปอัปโหลดขึ้น Facebook ขึ้น YouTube ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ก็ถือว่า เป็นอะไรที่แบบสะดวกสบายนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้าเครื่อง record เครื่องนี้นะครับถ้าท่านใดนะครับสนใจหรืออยากได้ก็ แจ้งผมมาได้เลยนะครับผมจะขายให้นะครับเครื่องนี้ครับ สำหรับ record วิดีโอนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ